สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็เป็นกระแสที่ฮือฮามากนะครับ สำหรับอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรม ใครจะดังแค่ไหนไม่รู้นะ ไม่ว่าจะเป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นตลก หรือเป็นศิลปินนักแสดงที่บอกว่าดังดังดัง ตอนนี้ต้องบอกตรงๆ เลยว่า กระแสโซเชียลและเป็นไวรัลที่มากที่สุดก็คือ อาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรม เป็นปรากฏการณ์จริงๆ นะครับ ที่มีโอกาสได้ฟังธรรมะ เชื่อไหมว่าธรรมะดังได้ มันอยู่ที่คนใส่ใจมากกว่า อาจารย์เบียร์เขาใส่ใจ เล่าเรียนมาแล้วศึกษามา แล้วก็มาเผยแพร่นะครับ สมแล้วนะครับที่เป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาเผยแพร่พระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สร้างสรรค์เอาไว้ตั้งแต่ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ หลายคนที่ได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันรู้ชัดรู้แจ้งเห็นจริง เขาพูดบรรยายเข้าใจง่าย น่าฟัง คือมันน่าฟังจริงอะ แม้กระทั่งคนต่างชาติต่างศาสนายังเข้ามาฟังอาจารย์เบียร์ ยังชื่นชมอาจารย์เบียร์ ศาสนาอื่นๆ เขาไม่ได้แอนตี้เลย เขามาฟัง ฟังแล้วเขาก็ไปเปรียบเทียบกับศาสนาเขา กับคำสั่งสอนของศาสนาของเขา เพื่อจะได้สอนลูกหลานกันต่อไป สอนให้คนรุ่นหลังนะมีจริยธรรม มีศีลธรรม อาจารย์เบียร์เทศน์ครั้งคราใดได้ยินเสียงนี่ต้องหันไปมองละ เพราะคำพูดของเขาเนี่ยจะมีดุมีด่า ถ้าไม่ดุไม่ด่าก็ไม่มีใครฟัง มัวแต่มาเทศน์นิ่มๆ มานั่งบรรยายธรรมนิ่มๆ เนี่ย พอดีคนนั่งฟังหลับกันพอดีทุกศาลา แต่อาจารย์เบียร์นะครับ ทำให้คนต้องหันควับเลย ได้ยินเสียงรู้ทันทีว่าเป็นเสียงอาจารย์เบียร์ เพราะเสียงเขาจะไม่เหมือนใคร บางคนนี่ติดในเสียง ในน้ำเสียงของเขา เขาใช้เสียงเป็น ใช้คำพูดเป็น แล้วก็ประโยคใช้เป็นทั้งหมดเลย ภาษาธรรมะนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้ แต่ผมรู้สึกแล้วฟังแล้วมันสบายใจ ฟังแล้วรู้สึกมันโล่ง ฟังแล้วรู้ใช่ รู้จริง รู้มันเห็นแล้วมันรู้ มันเห็นแล้วมันใช่จริงอ่ะ ฟังดูแล้วมันได้เห็นภาพอ่ะ เขาสอนในเรื่องเกี่ยวกับหมอดู เกี่ยวกับสักเสกเลขยันต์อะไรเนี่ย มันใช่อย่างเขาว่าจริงๆ ไปหลงเสียเงินทำไม แบบต้นมะละกออยู่หน้าบ้าน ปลูกมะละกอไม่ดี เพราะมะละกอเนี่ยไส้มันกวง ทำให้เงินรั่ว มันไม่เกี่ยวกับมะละกอ มันเกี่ยวกับตัวมึง มะละกอไม่ได้มาช่วยมึงใช้เงิน มึงใช้เงินเอง เห็นไหม มึงไปตัดต้นมะละกอทิ้ง ควรจะได้กินผลมะละกอ ควรจะได้กินส้มตำ ควรจะได้กินแกงส้มมะละกอ มึงก็ไม่ได้กินแล้ว มึงต้องไปที่ตลาด เสียเงินค่าน้ำมันรถไปซื้อที่ตลาด พอมึงฟังธรรมะอาจารย์เบียร์เสร็จปั๊บ มึงต้องไปซื้อต้นมะละกอมาปลูกเหมือนเดิม แล้วเสียเงินอีก เสียค่าน้ำมันไปอีก มึงคิดดู มึงโง่หรือมึงฉลาด นี่อาจารย์เบียร์เขาพูดมา มันถูกต้องจริงๆ นะครับ ได้ฟังแล้วมันสว่างหูสว่างตา เด็กๆกำลังฟังกันเลย เด็ก 4-5 ขวบไม่เคยฟังธรรมะ มาฟังอาจารย์เบียร์ คนที่เป็นวัยรุ่นที่ว่าขี่แว้นขี่อะไร ได้ยินอาจารย์เบียร์ยังต้องฟังเลย มันเอามาฟังกัน ดูสิ คนที่ไร้ศีลธรรม คนที่เป็นคนเลวติดคุกติดตารางมา เป็นคนชั่วคนเลว ยังหันมาฟังธรรมะตอนเนี้ย ธรรมะที่เขาเกิดมาปรากฏการณ์ใหม่ ที่อาจารย์เบียร์สร้างขึ้นมา แต่ก็นั่นแหละครับ ในเมื่อดังแล้วก็ต้องมีคนโต้แย้ง ต้องมีคนมาพูดนู่นพูดนี่พูดนั่น เห็นไหม ต้องมาขัดมาหักล้างอยู่ตลอด แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ในผ้าเหลืองก็มาว่าอาจารย์เบียร์ หาว่าการสอนธรรมะไม่ถูกต้อง ถ้าถูกต้องต้องบวชเป็นพระแล้วก็ห่มผ้าเหลือง มันไม่เกี่ยว ฆราวาสก็สอนธรรมะได้ หรือท่านอิจฉาท่านริษยากันใช่ไหม บางคนก็ไปนู่นไปโหนเสาเพื่อออกโหนกระแส ไปปีนเสาซะอย่างนั้นแหละ แล้วไปนั่งในรายการ แพ้เนี่ย แพ้ตัวเอง ผมน่ะอายแทนพระทั้งประเทศเลย เป็นตัวแทนพระ แต่ทำให้อายได้อะ ผมอายแทนมากๆเลย โอ้โห ตอบคำถามไม่ตรงประเด็น เอะอะไปไม่เป็นก็พูดว่า ศีลคืออะไร ธรรมะคืออะไร เวรกรรมแท้ๆ ต้องมาต่อต้านกัน ไอ้ตอนเขายังไม่ดังทำไมไม่มาต่อต้าน ขอโทษนะครับ ท่านด็อกเตอร์ที่เป็นผู้หญิง ท่านด็อกเตอร์นัท แล้วเป็นครูด้วยเนี่ย ก็ออกมาต่อต้านอีกแล้ว ออกมาหิวแสงอีกแล้ว แล้วบอกไม่หิวแสง ถ้าท่านหิวแสงขอแนะนำให้ไปจังหวัดสุราษฎร์นะครับ มันมีอำเภอพระแสง ไปได้เลย จะได้ไปกินแสงกันเต็มที่ ท่านบอกว่าท่านไม่หิวแสง แต่ท่านออกมาโต้แย้งตอนที่เขาดังแล้ว ตอนไม่ดังท่านไปอยู่ตรงไหน ทำไมท่านไม่สร้างตัวเองให้ดังก่อน ถ้าท่านบอกว่าท่านเหนือ ท่านน่ะเหนืออยู่แล้วผมรู้ ที่รู้ๆมาเนี่ย ท่านเกี่ยวกับพุทธศาสนาอยู่แล้ว ท่านนี่เป็นหนอนของพระไตรปิฎกก็ว่าได้ อาจจะเหนือกว่า รู้มากกว่า แต่ไม่น่ามาโต้แย้งตอนนี้ ให้อาจารย์เบียร์เขาบรรยายธรรมให้คนกำลังหลงคลั่งไคล้เนี่ย ให้เขาฟังธรรม ลูกเล็กเด็กแดงให้เขาฟังธรรมก่อนสัก 4-5 ปีก่อนได้ไหม ให้ชื่อเสียงอาจารย์เบียร์เนี่ยเขาค่อยๆตกลงมาแล้ว ค่อยมางัดเขาได้ไหม ค่อยมาหักล้างกันได้ไหม เขาจะได้ดังขึ้นมาใหม่ เอาไหม อย่างนั้นดีไหม <coughs> พูดแล้วโมโห ไม่อยากกินเลยกาแฟเนี่ย เชื่อผมนะครับ อย่าเพิ่งหักล้างเลย ลมกำลังแรง เรือกำลังแล่น น้ำกำลังเชี่ยว เอาท่อนซุงมาทุ่มซะงั้นแหละ ให้หักกลางซะงั้นเนี่ย คนกำลังฟังเพลินๆเลย โอ้โห แล้วท่านมาพูดอย่างเงี้ย อาจารย์เบียร์กำลังสอนธรรมะ แล้วท่านบอกว่าอาจารย์เบียร์สอนไม่ถูก มันหลงทางเลยทีนี้ ไอ้คนไม่เคยฟังธรรมะมาก่อน เฮ้ย เด็กอายุ 5 ขวบ 6 ขวบกำลังฟังเพลินๆเนี่ย หลงทางเลยทีนี้ เอ้ย อาจารย์เบียร์เทศน์ไม่ถูกเหรอ สอนไม่ถูกเหรอ ทำไมท่านด็อกเตอร์บอกไม่ถูก ผมคอยเป๋ไปด้วย คนที่ไม่เคยฟังธรรมะก็เป๋ไปหมด มันเลยกลายเป็นว่าอาจารย์เบียร์เทศน์ไม่ถูก สอนไม่ถูกต้อง อย่าเพิ่งมาหักลำกันได้ไหมครับ โอ้โห เวรกรรมจริงๆเลย มันแบบนี้มันก็งงกันหมดสิครับ เด็กมันงง ปล่อยมาฟังธรรมะเพลิดเพลินไปก่อน ท่านเขาจะสอนผิดหรือสอนถูกก็ช่างเขา ถูกนิดถูกหน่อยผิดนิดผิดหน่อยก็อย่าไปว่ากัน ปล่อยให้เขาเทศไปก่อนไปสอนไปก่อน ก็ยังดีมีคนฟังอ่ะ ก็ยังดีที่เขาทำให้ดังได้ ก็ยังดีมีธรรมะมาให้คนรู้จักอาจารย์เบียร์ใช่ไหมทำไมท่านไม่สร้างชื่อเสียงตัวเองให้ดังก่อนล่ะ ท่านจะได้เป็นคนถูกคนเดียวอาจารย์เบียร์จะได้ไม่ต้องไปกล้าสอนธรรมะ เพราะท่านดังกว่า ท่านดังแล้วอาจารย์เบียร์นี่คงไม่ดังแน่นอน ถ้าท่านออกมาก่อนตอนนั้น ท่านอยากดังไปโหนกระแส ระวังนะครับ จะไปเจอโหนกระสือ <laughs>